สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม MyDearFarm ผมจอห์นวันนี้ผมรับบทเป็นนักพัฒนาชาวไร่ ฝึกหัดนั่นเองนะครับ ผมจอห์นนะ รู้สึกว่าช่วงนี้นะครับหญ้ารกมากนะครับ คุณปู่นะครับ ผมก็เลยให้เรามาทำความสะอาดนะครับ และก็พัฒนาพื้นที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำการตัดหญ้ากันก่อนนะครับ ก็จะได้วัตถุดิบนะครับ จะมีก๊อกน้ำมาให้ เฮ้ย ทำไมคุณปู่ทิ้งสมบัติให้เรามาขนาดนี้ วันนี้นะครับผมก็เลยจะมาพัฒนาแล้วก็วางกลยุทธ์ในการทำฟาร์มของเรานั่นเองนะครับ ก็น่าจะเป็นสมบัติเก่าของคุณปู่นะครับ ผมจอนเองนะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราต้องทำการจัดเรียงสำหรับ สิ่งต่างๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากดคลิกไปก่อนนะครับ เราซื้อไปเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นหัวผักกาดหรือเปล่ากะหล่ำปีนะ กด ซื้อไปเลยนี่ เราซื้อไป1ชิ้นนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนี่เราต้องปลูกก่อนนะครับ ปลูกไปนิดนึง โอ้โห ก่อนอื่นนี่ได้กล่องจดหมายมาด้วยนะ เป็นหุ่นไล่กานะครับ เดี๋ยวเราวางหุ่นไล่กาไว้ตรงไหนดี ไว้ช่อง เฮ้ย ตรงกลางไหม ไม่เหมาะเว้ย ตรงกลางแล้วกัน ก็น่าจะเหมาะกับผมดีนะ นี่ได้มา <laughs> 1เหรียญนะครับ สำหรับมือใหม่ก็ไม่ ยากนะ สำหรับจอนนะต้องเปลี่ยนชุดกันก่อนนะครับ ซึ่งจอนนี่เป็น นักพัฒนาฝึกหัดนะครับ ก่อนอื่นเราเปลี่ยนชุดให้จอนกันก่อนนะครับ เฮ้ย ดูภูมิฐานขึ้นเยอะนะจอน ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการพัฒนาฟาร์มของเรานะครับ ซึ่งจอนนะครับจะต้องทำการพัฒนาสิ่งต่างๆในเกมนี้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในเวลา1วันของจอนนะครับ จะผ่านอะไรไปบ้างนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการซื้อแครอทนะครับ น่าจะเป็นแครอทแล้วก็กะหล่ำปีนะครับ เขาน่าจะผลิตเงินได้เยอะนะครับจอนนะ ใช่ไหม หรือเปล่า จอนกำลังคิดอยู่ใช่ไหม <laughs> จอนกำลังคิดอยู่ใช่ไหม ตอนนี้เงินเราหมดเยอะมากนะครับ ตอนนี้เราจะต้องเก็บแครอทนะครับให้ได้3ชิ้นนะครับตอนนี้ ให้เขาผลิตไปก่อนนะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ มีทั้งผลิตคริสตัลแดงแล้วก็ผลิตเหรียญด้วยนะ เฮ้ยได้อะไรอ่ะทุกคนเป็นป้ายชื่อหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะเป็นป้ายชื่อไหม ตรงนี้ น่าจะใช่ป้ายชื่อหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูนะ เราสามารถเก็บใส่กระเป๋าเราได้ด้วยนะครับเฮ้ยเกมนี้น่ารักเว้ย เราทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราได้มาอยู่ที่52เหรียญนะครับตอนนี้เราซื้ออะไรดีอ่ะเราซื้อผักกาดเพิ่มไหมนะ ซื้อผักกาดเพิ่มอีก1แปลงแล้วกัน ได้มาแล้วนะครับ เราจะวางไว้ตรงด้านข้างนะครับ ภารกิจแรกสำเร็จแล้วนะครับสำหรับจอนนะเราได้มาอยู่ที่100เหรียญเคลียร์เรียบร้อย ต่อมานะครับเราจะต้อง ซื้อสิ่งปลูกสร้างไหม เป็นสิ่งปลูกสร้างนั่นเองนะครับเราล้อมรั้วดีไหมหรือใส่ไฟเอาเป็น ใส่ที่นั่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราตกแต่งกันก่อนนะครับเป็น ตะเกียงนะครับ นี่หลอดไฟมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการวางสำหรับหลอดไฟตรงไหนดี ตรงนี้ไหม ไม่เหมาะเว้ยด้านหน้าแล้วกันด้านหน้านะครับน่าจะเหมาะกับเราดีนะครับ ลกไปไหม ลกไปไหมไม่น่าลกไปนะครับ ตอนนี้นะครับก็ผ่านไป3วันแล้วผู้เล่นผ่านไป ครึ่งวันแล้วนะครับตอนนี้จอนนะครับได้ปลดล็อกเลเวล2แล้วนะครับซึ่งจอนนะครับสามารถขายของตรงนี้ได้นะครับน่าจะเป็นหน้าเซลล์ขายหรือเปล่านะครับโอ้โหหน้าติดถนนใหญ่ด้วยเดี๋ยวมาดูนะครับจอนสามารถวางขายของได้ไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับจอนสามารถวางขายของได้ไหม เดี๋ยวคืออะไรอ่ะ จอนจะต้องเก็บใช่ไหมหรือจะต้องทำการขายวันนี้ขายนะครับวันนี้ขายนะครับเฮ้ยเอามารัวๆเลยนะครับทำไมเดินช้าจังนะครับส่วนมากก็จะเป็นมะเขือม่วงนะครับ อะไรอ่ะ กุ้ยช่ายหรือเปล่าวะเฮ้ยไม่น่าใช่ ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมมันแปลกๆอยู่นะ น่าจะเป็นผักกาดขาวหรือเปล่าไม่น่าใช่ แต่รู้จักนี่มะเขือยาวอะมะเขือม่วงอันนี้ก็น่าจะเป็นพริกหยวกไหมเฮ้ยไม่ใช่เว้ย เป็นอะไรวะพริกอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่อยู่ในซองขนมอะผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ตอนนี้น่าจะเป็นหน่อไม้ฝรั่งอะถูกน่าจะเป็นหน่อไม้ฝรั่งนะครับ อันนี้ผมเดานะมี ผลเขียวๆแล้วก็ตัวที่3นะที่ผมจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้นะจำไม่ได้จริงๆนะครับว่าคือผลอะไรนะ ตอนนี้นะครับน่าจะเป็น เดี๋ยวมาดูนะ น่าจะเป็นสวนสนุกหรือเปล่านะครับที่เราสามารถทำภารกิจจากตรงนี้ได้นะครับ ก่อนอื่นนี่เดี๋ยวเรามาดูนะเฮ้ยอันนี้ก็ปลดล็อกได้นะครับน่าจะเป็นช่างนะครับสำหรับทำ โอ้โหใช้พื้นที่ใหญ่มาก ใช้พื้นที่ตรงนี้แล้วกันนะครับน่าจะเป็นช่างประจำฟาร์มของเรา ช่างประจำฟาร์มของเราจริงๆด้วยนะครับ ซึ่งช่างประจำฟาร์มของเรานี่ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ1วันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับถ้าสร้างเสร็จแล้วนะครับช่างของเรานะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งบ้านของเรานี่ก็น่าจะเป็นบ้านแหละหรือเป็นเซลล์ขายของหรือเปล่าหรือที่เก็บผลไม้เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับถ้าผ่านไป1วันแล้วนะครับช่างของเรานะครับจะสร้างเสร็จไหมนะครับก่อนอื่นนะครับเรามีเหรียญอยู่ที่225เหรียญนะครับเดี๋ยวเรามาทำการ ซื้อผลไม้ไว้ดีกว่านะครับตัวที่เราจะซื้อไว้ก็คือซื้ออย่างละอันน่าจะเป็น ดอกอะไรทุกคน รู้อยู่ว่าดอกไม้แต่ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะ มีชื่อเขียนบอกไหม Red Red ช่างมันเถอะผมอ่านอังกฤษไม่ค่อยออก <laughs> จบละ ช่างมันเถอะนะนี่ซื้อไปเลยนะซื้อไปเลยนะซื้อไปเลยนะตอนนี้เรามีอยู่ที่21เหรียญ121เหรียญนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราทยอยซื้อไว้แล้วกันนะครับ ทยอยซื้อไว้แล้วกันนะครับเผื่อสามารถผลิตตัวอื่นๆให้เราได้นะครับ อันนี้เราซื้อหรือยังเดี๋ยวมาดูนะน่าจะเป็นมะเขือม่วงนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนนี้เราจะต้องทำการซื้อนะครับสำหรับ ผลไม้ไว้ก่อนนะครับนี่ซื้อไปเลยนะครับซื้อไปเลยนะช่วงนี้เงินเราเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะวางตรงไหนพื้นที่เราจะมีไหม ตอนนี้นะครับเราทยอยปลูกไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีเซลล์ลดราคาหรือเปล่าฟรีนะครับฟรีด้วยนะ จะเป็นฟาร์มที่2ตอนนี้นะครับสำหรับ นักพัฒนาของเรานะครับ ตอนนี้ได้ทำการถอนหญ้าเรียบร้อยกำลังจะถอนหญ้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ ถ้าผ่านไป 1 วันแล้วนะครับ บ้านของเราจะเป็นยังไงและพื้นที่ต่อไปนะครับ ที่ พนักงานของเรานะครับกำลังช่วยกันนะครับทำการถอนหญ้าออกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจอห์นจะได้พื้นที่เพิ่มไหมหรือจะได้บ้านเพิ่มหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันกับเกม MyDearFarm เจอกันคลิปหน้า EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ